เดี๋ยวไปดูระยะ 12 เมตรนะครับ ระยะก็ถือว่าไกลพอสมควรนะครับ กับตัวท้ายไม้สักแบบนี้ ส่วนทรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็นไม้ไม่ว่าเป็นไม้ขนุนไม้ประดู่นะครับ มะค่าพยุงอะไรต่างๆก็จะเป็นทรงแบบนี้สวยดี ถือว่าลงตัวหมดแล้วนะครับ ตั้งแต่ตัววางไกล่องไกโคอะไรต่างๆนะฮะ ก็พอดีพอดีเลยพูดถึงนะครับ อันนี้ก็เหยียบปุ๊บนะครับ พอดีพอดีนะครับ อันดับแรกเราก็หากล่องกระดาษแบบนี้แล้วก็ยิงทดสอบดูว่าลูกมันไปทางไหนประมาณเนี้ยฮะ เสร็จแล้วเราจะได้กะถูกนะ เดี๋ยวผมเอาเป้าขวาก่อนนะครับ ใส่ลูกเข้าไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกแก้วลูกเหล็กได้หมด ขนาดลูกนะครับ ไกมันง้างก็คือ 8 ถึง 16 มิล อันนี้เล็กมากนะฮะ เอาเป้าไหน เอาผมจะเอาเป้า 3 แล้วกันนะครับ 1 2 3 ทางนี้แล้วกัน นี่กล้องหลังเนาะ เล็งตาเปล่านะครับ <laughs> ยังได้อยู่นะ เอาเป้าไหนดีฮะ 1 2 3 ลูกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองทดสอบให้ดูนะครับ แม่นไม่แม่นก็อยู่ที่ลูกค้าด้วยเด้อ แล้วก็ตัวปืนผมการันตีแล้วมันจะเรื่องวิถีก็ถือว่าแม่นนะครับ ไปมุมเดิมๆตลอดนะฮะ เหยียบลงมานะครับ เอาเป้า 2 เลยติดกัน ถือว่านะไกลเด้อนะครับ ดูดไปล่างนิดนึง โอเค เดี๋ยวผมเล็งเผื่อกันหน่อยนะครับ กระสุนนี้มองไม่เห็นเลยพี่ เห็นแต่หญ้านิดๆนะครับ โอเค ได้แล้ว ยิงไปยิงมาเดี๋ยวก็เป็นเองนะครับ เดี๋ยวก็ชินเอง เอาตัวรองสุดท้ายขวามือนะฮะ นะครับ โอ้ ร่วงสองนะครับ ยิงใส่กล่องกระดาษ ยิงใส่ต้นไม้นะครับ ทดสอบดูนะครับ ก็อาจจะเล็งจากศูนย์ท้ายไปนะครับ แล้วก็ไปที่ด้านหน้าประมาณนี้นะฮะ พอเรายิงไปปั๊บลูกไปประมาณนี้ เราก็กะเอาประมาณนี้ครับ ผมว่ามันเป็นเรื่องง่ายดี เอาตัวที่สองนะครับ นะครับ โอเค อีกสามเป้านะ <laughs> เล็กมากนะครับ ก็คือตัวกระป๋องเบอร์ดี้นะครับ ระยะยืนนี่ก็ถือว่าพอสมควรนะครับ นะครับ โอเค โอ้ย ผมยิงอยู่ผมใช้ลูกแก้วนะครับ ลูกแก้วก็เหมาะกับไปล่าในสวนอะไรต่างๆ แล้วก็ที่นกมันไม่ใหญ่มากนะครับ ถ้าเกิดมันจะตัวใหญ่จริงก็ใช้ลูกเหล็ก เป้าแรกครับ นะครับ โอเค วิธีการใช้งานนะครับ โอเค เดี๋ยวเป้าสุดท้ายนะฮะ เนี่ยตัวลูก ใส่ลูกเข้าไปตรงกลางๆนะครับ แล้วก็จับให้มัน balance กัน balance เสร็จแล้วก็เอาดึงเข้ามาเสียบประมาณนี้นะครับ ผมก็จะทำพื้นที่ให้ดึงมาหน่อยนิดๆนะครับ เดี๋ยวถ้าไม่ดึงมาเลย เดี๋ยวลูกมันจะหล่นนะครับ พอดีพอดีใส่ปุ๊บ ให้ลูกอยู่ตรงกลางแค่นี้เอง แล้วก็ใช้เท้าเหยียบ ยางขนาด 6 มิลนะครับ ไม่ได้เป็น 4 มิลเหมือนกับปืนจีนที่เราสั่งนะครับ พวกนี้ยางจะใหญ่กว่า แล้วก็ใช้ 8 เส้น พอดีพอดีเลย ตัดเองทำเองนะครับ ที่นี่ ถ้าใส่ 10 เส้นได้ไม่ได้ แต่ว่าไกจะพัง ไกไม่ได้ <laughs> เท่านี้ก็แรงแล้วนะครับคุณพี่ โอเคนะครับ เดี๋ยวเป้าสุดท้ายนะครับ กระป๋องปลานะครับ <laughs> เล็กกว่าอีกโอ้ยไม่มั่นใจนะครับว่ามันเล็งจริงนะครับ เล็งแป๊บนึงนะฮะ โอ้ โอเคนะฮะก็ถือว่าได้อยู่นะครับระยะขนาดนี้ แล้วก็ใช้การกะเอาอันนี้เป็นตัวยาวนะครับ โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูตัวปืนดีกว่าเดี๋ยวผม stop ไว้แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเวลาจะหมดก่อน โอเคนะครับมาถึงแล้ว ผมจะไม่อยากให้เกิน5 นาทีนะครับอาจจะอยากจะส่งในไลน์บ้างนะครับอย่างเงี้ยฮะ อันนี้ตัวนี้เป็นตัวไม้สักทรงนี้เลยนะครับบล็อกนี้ผมก็จะทำเป็นไม้มะค่าอะไรต่างๆนะครับประดู่อย่างเงี้ยทั้งหมดเลย ถือว่าลงตัวนะครับชุดนี้เนี่ยฮะ มียางให้2ชุดมีลูกให้100นัดนะครับน้ำหนักโดยรวมก็อยู่ประมาณ2กิโลกรัมนะครับก็ถือว่าพอดีพอดีแต่ถ้าเป็นพวกไม้ประดู่ไม้มะค่าต่างๆก็อาจจะหนักกว่านี้โอเคเดี๋ยวไปดูตัวปืนด้านในพันท้ายตัวอื่นด้วยนะครับไป เนี่ยมาแล้วนะ เดี๋ยวตัวพันท้ายจะทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับส่วนตัวที่ผมยิงเมื่อกี้ก็เป็นตัวไม้สักตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นไม้มะค่าทรงมือสอดนิ้วสอดแรงต่างนะครับก็ช่วงชักผมทำอยู่80โดยรวมก็ประมาณนี้โอเคนะฮะเดี๋ยวรอผมประกอบไปเรื่อยๆนะครับชุดบนต่างๆเดี๋ยวด้านนี้นะฮะทำคนเดียวนะครับ ก็มีไม้สักมีไม้มะค่ามีไม้ประดู่นะครับมีพยุงมีกระพี้เขาควายต่างๆผสมกันไปเรื่อยๆนะครับส่วนถ้าเกิดสนใจก็ทักไลน์มาเด้อนะครับเดี๋ยวเรื่องเบอร์โทรต่างๆผมจะทิ้งไว้ด้านบนให้นะครับ เวลาจะหมดแล้วนะฮะอยากจะถ่ายทำเดี๋ยวจะถ่ายทำไปเรื่อยๆนะครับไอตัวใหม่แล้วกันไอตัวนี้จะหมดแล้วนะโอเคนะครับ ขอบพระคุณครับนะครับ